สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำพึ่งจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับยอดคนที่เขานะคะไม่ครบไม่พร้อมไม่เท่ากับคนอื่น แต่เขายังไม่ท้อมีความหวังและยังมุมานะเรียนจนจบปริญญาค่ะ และสิ่งที่ทำให้เราต้องยกย่องเขามากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่เขาส่งต่อโอกาสให้กับเด็กๆด้อยโอกาสเหมือนอย่างที่เขาเคยเป็นมาค่ะ
ผมอาจจะไม่พร้อมทุกด้านแต่ผมได้รับการศึกษาแล้วผมก็อยากส่งต่อให้กับน้องๆเรียนสูงๆขึ้นเพื่ออนาคตเขาจะได้มีอะไรที่ครบกว่า มากกว่าที่เป็นอยู่นี่ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้ำพึ่งอยู่ภายในศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณครูเชาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูเชาค่ะวันนี้น้ำพึ่งรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่ได้มาพูดคุยกับครูใน แล้วก็นั่งอยู่ภายในศูนย์ตรงนี้ด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ ครูคะครูมาทำงานอยู่ที่ศูนย์นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่และทำงานได้อย่างไรคะ
ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาเปิดรับสมัครครูอาสาปฏิบัติงานด้านเด็กเร่ร่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีผมก็ไปสมัครที่กทมกทมก็รับแค่สามคน
อืม
แล้วก็คนที่สมัครมีทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะครับ
โหเจ็ดสิบคน
ครับผม
แล้วรับแค่สาม
รับแค่สาม
ค่ะการทำงานที่ศูนย์นี้ต้องทำอะไรบ้าง
คือต้องดูแลเด็กเด็กเด็กเนี่ยจะจะมาใช้บริการที่ศูนย์นะครับเราก็ต้องดูแล สอนการบ้านนะครับ เขียนเขียนทุนการศึกษานะครับช่วยเหลือ
อือฮึ
ผู้พิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส
อืม
แล้วก็เด็กที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงคือเด็กเร่ร่อน
แล้วมีงานอื่นอีกไหมคะนอกเหนือจากที่ทำอยู่นี่
งานที่งานอื่นคือผมก็ เก็บขยะนะครับ รายได้ที่ได้มาก็ไม่มากครับสามเดือนก็ขายทีก็ได้ประมาณมากสุดก็ประมาณห้าร้อย
อืมแล้วนอกจากการเก็บขยะแล้วมีเอ่อ อะไรที่ต้องทำอีกไหม
ผม รับจ้างตากเสื่อด้วยครับพวกแม่ค้าที่เขามานั่ง คนมานั่งกินในพระรามแปด เขาก็แม่ค้าก็เลยจ้างผมตากเสื่อเขาให้วันละหกสิบถึงสี่สิบบาท
อืม อ
อะไรราวๆเนี่ยครับ
ืม
หารายได้เพื่อเอามาใช้ใช้จ่ายซื้อขนมซื้อผ้าอ้อมให้เด็กครับผม ครับผม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเด็กหรือว่า
ปัญ ปัญ
ในสิ่งที่ครูได้ต้องประสบ
ปัญปัญหา
เป็นประจำ
อุปสรรคคือผู้ปกครองอ่ะจะจะจะไม่ยอมรับตัวตัวตัวครู คนนี้เหรอเป็นครู ที่มาทำงานให้กับเด็กตอนแรกๆ
ที่ผู้ปกครองเขาไม่ยอมรับนี่เป็นเพราะอะไรคะ
คือสภาพร่างกายครับ สภาพการแต่งตัวของผมด้วยแล้วก็ บุคลิกภาพ
อืมเหตุการณ์ที่เอ่อเราเจอตรงนั้นนะคะแล้วผ่านมาได้เนี่ยมันผ่านได้เพราะอะไร
คือ ที่ผ่านมาได้ผมผมมีจุดยืนของผมอยู่แล้วผมมาทำงานเพื่อเด็กผมไม่ได้มาทำงานเพื่อผู้ปกครองคนใดคนหนึ่ง ผมทำมาทำงานเพื่อเด็กทุกคน ที่เขายังรอโอกาส
จำได้ไหมคะว่า เอ่อสิ่งที่ครูเนี่ยนะคะได้ประสบมาตั้งแต่ เด็กๆเลยเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความไม่ครบนะคะ
ครับผม
สิ่งที่ครูจำได้เลยนะสิ่งแรกคืออะไร
คือ เกิดจากความไม่พร้อมของพ่อแม่แล้วเขาทิ้งอยู่ที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าผมมีการ พัฒนาการช้าทางด้านสมอง
อือฮึ
นะครับสภาพร่างกายเรื่องสายตาเรื่องอะไร ตรงนี้ครับ
แล้วพอครูเรียนเนี่ยนะคะครูเข้ามาเรียน เอ่อ เรียนตอนนั้นเรียนตอนเริ่มเรียนตอนชั้นอะไรคะ
ตอน ตอนปหนึ่งเลยครับ ตอนนั้นผมอยู่ในบ้านราชาวดีใช่ไหมครับบ้านราชาวดีเขาก็สอนสอนวิธีเขียนวิธีทำนู่นทำนี่อย่างเดียวแต่ไม่ได้สอนว่ากอไก่เป็นไงขอไข่เป็นไงคือเขาเขาสอนทักษะการใช้ชีวิตประจำวันครับของของเด็กคนทั่วๆไปนะครับ
อืม
แล้วหลังนั้นผมเลยไปขอ นักสังคมสงเคราะห์ ที่ในบ้านราชาวดีบอกว่า ผม ขอไปเรียนร่วมกับเด็กปกติผมอาจคือเปรียบเปรียบกับผมแล้วผมอาจจะไม่พร้อมทุกด้านแต่ผมพยายามได้รับการศึกษาแล้วผมก็อยากส่งต่อให้กับน้องๆเรียนสูงๆขึ้นเพื่ออนาคตเขาจะได้ ดีกว่าครับ
มีอะไรที่ครบ
มีที่มีอะไรที่ครบกว่า มากกว่าที่เป็นอยู่นี่ครับ ครับผม
และในท้ายที่สุดแล้ว คนอื่นๆเนี่ยนะคะเขายอมรับครูไหมคะ
ยอมรับมากขึ้นครับยอมรับทางด้านที่ผมออกไปแข่งขันต่างๆแล้วกลับมาได้เหรียญได้อะไรมากขึ้น ไปแข่งขันศิลปะก็ไปไปแข่งขันกีฬาคนพิการผมก็ไปไปแข่งขันกีฬาของสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยผมก็ไป
อืม ความมุมานะในการศึกษาของครูก็ไม่หยุดยั้งนะคะจนกระทั่งครูสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาคือได้รับปริญญาตรีนะคะครูจบทางด้านอะไรคะ
ครับ ผมจบทางด้านศึกษาศาสตร์เอกพละครับที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
วันที่ได้รับปริญญาเนี่ยนะคะ แล้วเรารู้ว่าเราสำเร็จการศึกษานะคะ เรานึกถึงใครเป็นคนแรก
ครูที่โรงเรียนแม่ที่สถานสงเคราะห์ นะครับ
อืม
คนที่ส่งให้ผมเรียน
อืม
นั่นแหละคือภาคภูมิใจแล้วสิ่งที่ผมไม่ลืมตัวเองว่า ผมต้องตอบแทนแต่ไม่ใช่ด้วยวัตถุผมจะตอบแทนด้วย จบมาแล้วผมอยากมาทำงาน ให้กับสังคม หลังนั้นผมพอผมออกมาปุ๊บผมก็ได้ที่ ได้มาทำงานที่ศูนย์สร้างโอกาส เด็กพระรามแปดโดยเป็นครูเต็มตัว
ช่วงที่แล้วเราได้รู้จักชีวิตที่ไม่เท่าแต่ไม่เคยท้อของครูเชาตั้งแต่เกิดจนเรียนจบได้รับพระราชทานปริญญาบัตรช่วงนี้เรามาติดตามชีวิตที่พร้อมส่งต่อโอกาสให้ผู้อื่นกันต่อค่ะ วันนี้น้ำพึ่งก็ได้มีโอกาสนะคะ ติดตามครูเชาไปเยี่ยมเด็กๆในชุมชนค่ะ ครูชาวบอกว่าน้องเขาจะแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของแบบสมองเขาจะแบบใหญ่อะค่ะศีรษะเขาจะโตอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราลองไปเยี่ยมน้องเขา
ครับผมลองไปดูครับคุณน้ำพึ่ง
อันนี้คือคุณแม่เขาเหรอคะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูได้
ค่ะ
ขึ้นไป
อายุอายุเท่าไหร่ละคะ สองขวบ แล้วน้องตอนนี้เนี่ยคือเอ่อพัฒนาการเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเด็กเบบีเลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่มีอะไรตอบสนอง
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะ
หมอก็แค่รักษาตามอาการไปค่ะ ให้ให้ยาฮอร์โมนปรับฮอร์โมนในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ครูครูเอานมมาให้น้องเขาตลอดเลย
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแล้วสิ่งที่ ครูขาดในเรื่องของการ เอ่อเรียกว่าอะไรนะคะของที่จะมาช่วยเหลือเด็ก
คือของช่วย
คนในชุมชนนี่
ช่วย
ตอนนี้คือถือว่าต้องการมากที่สุด
นี่คือ
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมหลักที่ครูเชาได้ทุ่มเทหยาดเหงื่อเพื่อเด็กๆในชุมชนที่ครูดูแล เราจะมาพูดคุยกับครูเชากันต่อ ถึงงานที่ครูตั้งใจทำอย่างมุ่งมั่นนี้ค่ะ หน้าที่ของครูอาสาในช่วงแรกๆที่ครูทำครูทำอะไรบ้างอยากให้ครูเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ช่วงแรกๆที่ผมมานะครับผมก็จะมาทำปรับพื้นที่ปรับอะไรให้มันดูน่าอยู่นะครับตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยศูนย์ก็จะมีแต่ตู้มีแอร์มีของเล่นไม่เยอะนะครับ ผมก็ใช้เวลา ใช้เวลาอยู่ประมาณแปดปีเก้าปีนะครับกว่าจะเป็นรูปร่างแบบนี้
แล้วมีเคสไหนที่ครูพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าที่ครูเจอนะคะแล้วก็ แล้วครูได้แก้ปัญหาให้กับเขา
คือเคสมี ครอบครัวนี้มี ยายตาลูกพิการแล้วก็หลานสาวอีกสองคนแล้วก็แม่สติสติปัญญาไม่ค่อยดีนะครับเคสเนี้ย ลูกเขาไม่ได้เรียนหนังสือเลยตั้งแต่เริ่มแรก
อือฮึ
คือพ่อแม่เขาบอกว่าคำพูดที่ผมไม่ชอบคือจะไปเรียนทำไม ก็อยู่แบบนี้แหละ ผลสุดท้ายพอผมได้ยินแล้วผมบอกว่ามันไม่ใช่ละคำตอบนี้มันไม่ใช่สำหรับเด็กที่เด็กจะได้รับ หลังนั้นผมเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมหาที่เรียนให้ติดต่อที่เรียนสถานที่ติดต่ออาจารย์ให้ผลสุดท้ายผมก็ส่งเด็กคนนี้เข้าเรียนชั้นมหนึ่งปหนึ่งถึงปหกก่อนพอจบปหกแล้วน้องคนนี้ก็ถามบอกว่าครู จะทำไงพ่อแม่หนูไม่มีตังค์เดินเข้ามาหาหนูเดินเข้ามาหาครูครูจะจับมือจุง จุงไปหาที่โรงเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรหนูไม่ต้องครูเชาก็จะช่วย จากที่ครูเชาสะสมมาช่วย ช่วยให้หนูมีเสื้อผ้ามีถุงเท้ามีกระเป๋า เพื่อไปเรียนกับเพื่อน
ถึงแม้ว่าครูเชาจะไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์ทางร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ครูเชามีจิตใจที่สมบูรณ์มาก เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ อาจจะทำให้อนาคตของชาติ ดีขึ้น เพราะว่าเขา ทำเต็มที่จริงๆอะค่ะ เทเทกำลังมาหมดเลยอะค่ะ นั่นแหละคือคือครูเชา
อยากให้ครูย้อนกลับไปนะคะในช่วงที่ ครูเด็กๆนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ครูทำไมถึง คิดว่าการศึกษานั้น เป็นสิ่งที่ดีและครูอยากเรียนหนังสือ
เพราะว่าในหลวง เห็นท่านเดินเดินทุ่งในหญ้าเดินอะไรไง ผมก็เห็นประชาชนยกมือไหว้นั่งผมคิดว่านี่แหละผมต้องทำอย่างทำเหมือน ทำเหมือนอย่างท่านที่ท่านพอพอท่านได้เรียนแล้วท่านเอาความรู้เอากลับมาช่วยเหลือสังคมมาช่วยเหลือชาวบ้าน ตัวผมอะได้ทำเหมือนท่านสักนิดอาจจะไม่ ไม่มากมายอะไรแต่ผมคนตัวเล็กๆผมอยากทำให้สังคมมันดีขึ้น จากที่ผม ดูภาพท่านตั้งแต่ ถึงปัจจุบันนี้ ท่านไม่เคยบ่นว่าท่านเหนื่อยนะ ท่านคิดว่าท่านจะทำยังไงให้ประชาชน มีความสามัคคีมีความรักให้ประชาชนมีเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือผมไม่เคยเห็นท่านว่าท่านเหนื่อยท่านท้อท่านยังทำเพื่อ เราขนาดนี้แล้วตัวเราตัวเล็กๆทำไมเราไม่ทำให้ให้ท่าน ให้คนอื่นได้มอง มอง สิ่งเล็กๆที่เราทำ
มันเลยทำให้เราอยากจะคืนกลับสู่สังคมไปช่วยน้องๆ
ใช่ครับเวลาผมเหนื่อยๆผมก็มอง รูปท่าน อย่างเงี้ยมัน มันเหมือนว่าเติม เติมเต็มให้กับ คนที่ทำงาน
สำหรับเด็กที่เราเนี่ยนะคะอยากจะช่วยแต่เราช่วยไม่ได้พอเราเราช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนว่าทำ เราท้อนะทำไมทำไมตัวตัวเราถึงช่วย ช่วยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะสาเหตุอะไร อย่างเงี้ยคือมัน มันบั่นทอนชีวิต คนที่อยากจะช่วยเด็กอ่ะ คือตัวผมมันก็ไม่มีอำนาจอะไรไงคือผมเป็นคนตัวเล็กๆไงของสังคม ถึงแม้ผมผมจะท้อแต่ผมไม่ทิ้งเด็กเพราะเด็กอ่ะในชุมชนอ่ะเขาไม่มีฝ่ายในแนวไม่มีครูไม่มีอะไรเขามีครู คนเดียวที่อยู่ในศูนย์ที่เขากล้าเดินเข้ามา ตรงเนี้ยคือผมจะไม่ท้อแล้วผมจะไม่หนีหนีหนีจาก
เด็กๆ คือถ้าครูหนีจากเด็กไปแล้วเด็กเหล่านี้จะ ไม่มีใครเลย
ใช่ครับ เหมือนเหมือนว่าเขา เขาขาดเสาหลัก
เขาขาดเสาหลัก แล้วครูจะทำตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ
แล้ว ผม บอกบอกกับตัวเองว่า ถึงแม้ ผมก็จะทำไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่า ต่อเขาเขาจะจ้าง เขาไม่มีเงินจ้างผมผมก็จะทำให้ฟรีด้วย
และนี่ก็คือชีวิตของครูเชาที่เกิดมาไม่เท่ากับคนอื่นๆ แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เขามีมากกว่าหลายๆคน นั่นก็คือพลังใจของเขาที่ไม่เคยท้อค่ะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนนะคะ เมื่อมีโอกาสดีๆ เขาก็ไม่รีรอที่จะส่งมอบโอกาสดีๆเหล่านั้นให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นเหมือนกับอนาคตของสังคม ซึ่งทางรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะ ก็ต้องขอปรบมือให้กับครูเชาคนไม่เท่าที่ไม่เคยท้อคนนี้ค่ะ และในช่วงหน้านะคะ เรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ในช่วงคนไทยใจดีกันต่อค่ะ
พระปรมาภิไธยย่อจปรบนแผ่นหินนี้เป็นหลักฐานยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสเยี่ยมเยียนราษฎรบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปีมาแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยหน่วยงานราชการและประชาชนชาวเกาะเต่าจึงจัดกิจกรรมถวายสักการบูชาพระบรมรูปเสด็จพ่อรห้าณลานจปรเป็นประจำทุกปีโดยปตทสผได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย และวาระสำคัญนี้ยังตรงกับวันครบรอบสองปีของเรือหลวงสัตตกูฏแห่งราชนาวีไทยในการทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ใต้ทะเลและเป็นแหล่งดำน้ำแห่งใหม่ของเกาะเต่าซึ่งเกาะเต่านั้นได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดเกาะน่าท่องเที่ยวแห่งทวีปเอเชียและติดอันดับแปดของโลกจากการสำรวจความคิดเห็นของ ทริปแอดไวเซอร์ ดอท คอม เว็บไซต์ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกทั้งนี้ปตทสผยังร่วมกับคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศึกษาวิจัยติดตามความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตทุกๆหกเดือนอีกด้วยค่ะ
ในสองปีที่เราพบเนี่ยเราพบเราแยกกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือพวกสัตว์ที่มาเกาะติดอยู่ตามเรือ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือปลาที่ว่ายเข้ามา แค่เรือลงไปประมาณสัก เจ็ดแปด วัน ปลาก็เข้ามาอยู่ประมาณสิบชนิดแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยปลาก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมยืนยันมั่นใจเลยครับว่าผมขออีกสองปี อีกสองปีเท่านั้นเรือสัตตกูฏเนี่ยจะกลายเป็นจุดดำน้ำที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยในอาเซียน มันจะกลายเป็นแหล่งดำน้ำเรือจมที่มีทั้งสีสันของสัตว์ มีทั้งความลึกลับและมีทั้งประวัติศาสตร์ของความเป็นเรือที่ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาถึงสามสมรภูมิ
ร่วมสนับสนุนการสร้างต้นแบบแหล่งเรียนรู้ใต้ท้องทะเลแห่งใหม่โดยปตทสผ
ผมอาจจะไม่พร้อมทุกด้าน แต่ผมพยายามได้รับการศึกษา แล้วผมก็อยากส่งต่อให้กับน้องๆเรียนสูงๆขึ้นเพื่ออนาคตเขาจะได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี่ครับ